สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการคุยเรื่องน่ารู้รอบๆตัวเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วล่ะครับจักรราศีทั้ง สิบสอง ราศีนี่แหละ
ใช่ค่ะ ชื่ออย่างราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนอะไรพวกนี้
ต่อให้ไม่ได้สายมูไม่ได้ดูดวง ก็ต้องเคยได้ยินชื่อพวกนี้ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ชื่อพวกนี้มันมาจากไหน ทำไมราศีเมษต้องเป็นแกะ ทำไมพฤษภเป็นวัว หรือเมถุนเป็นคนคู่
นั่นน่ะสิคะ
วันนี้แหละครับ เราจะพาไปตามรอยที่มาของชื่อกลุ่มดาวจักรราศีเหล่านี้กัน ย้อนไปถึงตำนานเทพปกรณัมกรีกโบราณเลยครับ ซึ่งเป็นรากฐานของชื่อส่วนใหญ่ที่โลกตะวันตกเขาใช้กัน
ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าชื่อที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากยุคโรมันประมาณ สองพัน ปีก่อน แต่ว่าชาวโรมันเองจริง ๆ ก็รับมาจากนักดาราศาสตร์ชาวบาบิโลน แล้วก็ชาวกรีกที่เขาศึกษามาก่อนหน้านั้นอีกหลายศตวรรษเลย
อ๋อ คือส่งต่อกันมาเป็นทอด
ใช่ค่ะ การมองดาวบนฟ้าแล้วก็ผูกเรื่องราวเข้าไปเนี่ย เหมือนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำกันมานานมากแล้วนะคะ
ๆ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางย้อนอดีตสำรวจตำนานเบื้องหลังจักรราศีกันเลยดีกว่าครับ เราจะไล่ไปทีละราศีเลย ตั้งแต่ราศีแรกราศีเมษไปจนถึงเอ่อราศีสุดท้ายที่เรามีข้อมูล เพื่อดูว่ามีเรื่องราว วีรบุรุษ เทพเจ้า หรือสัตว์วิเศษตัวไหนซ่อนอยู่ในชื่อดาวเหล่านั้น
ค่ะ เตรียมพบกับเรื่องราวที่ทั้งสนุก ตื่นเต้น มีทั้งโศกนาฏกรรม ความรัก การผจญภัย ซ่อนอยู่ในชื่อราศีต่างๆ ค่ะ แต่ละเรื่องนี่ไม่ใช่แค่นิทานนะคะ มันยังสะท้อนความเชื่อ ค่านิยม แล้วก็เอ่อมุมมองของชาวกรีกโบราณที่มีต่อโลกต่อจักรวาลด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่ราศีแรกเลย ราศีเมษ เอริส สัญลักษณ์คือแกะ
ค่ะ แต่ไม่ใช่แกะทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แกะทั่วไป แต่เป็นคริอุส คริโซมอลุส หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า แกะทองคำในตำนานกรีกนั่นเอง
ตัวนี้พิเศษจริง ๆ ค่ะ เป็นลูกของเทพโพไซดอนกับสตรีชื่อเทีโอเฟนี ว่ากันว่าขนเป็นทองคำเลยนะ แล้วก็บินได้ แถมยังพูดได้อีกด้วย
โห ครบเครื่องเลย แล้วมาเกี่ยวอะไรกับดาวได้ล่ะครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นคือนางไม้เมฆาชื่อเนฟิเลค่ะ ต้องการช่วยลูกๆ คือฟริกซัสกับเฮลเล่ให้หนีจากแม่เลี้ยงใจร้าย
อ๋อ แกะทองคำก็เลยกลายเป็นฮีโร่มาช่วย
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนยานพาหนะ ช่วยพาลูกทั้งสองบินหนี ข้ามทะเลไปยังดินแดนไกลโพ้นชื่อโคคิส
แต่เหมือนจะมีเรื่องเศร้าระหว่างทางด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ น่าเศร้าที่เฮลเล่น้องสาว พลัดตกลงทะเลไปซะก่อน บริเวณนั้นก็เลยได้ชื่อว่าเฮลเลสพอนหรือทะเลของเฮลเล่มาจนถึงทุกวันนี้
อืม ส่วนฟริกซัสก็รอดไปถึงโคคิส
ค่ะ พอถึงโคคิสฟริกซัสก็ทำตามเอ่อคำแนะนำของแกะทองคำหรือบางตำนานก็ว่าตามบัญชาเทพ คือบูชายัญแกะตัวนั้น แล้วก็นำขนแกะทองคำเนี่ยไปถวายให้กษัตริย์เอเอเทสแห่งโคคิส
ขนแกะทองคำในตำนานเจสันกับอาร์โกนอตส์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ขนแกะอันเดียวกันเลย ส่วนร่างของแกะทองคำผู้เสียสละ ก็ถูกนำขึ้นไปบนสวรรค์ กลายเป็นกลุ่มดาวราศีเมษนี่แหละค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งสำคัญ
เป็นที่มาที่ยิ่งใหญ่เชื่อมโยงกับอีกตำนานดังด้วย สุดยอดเลยครับ ต่อกันเลย ราศีพฤษภ Taurus สัญลักษณ์คือ วัวหรือวัวกระทิง
ค่ะ ตัวนี้ก็คือวัวกระทิงแห่งครีตที่โด่งดังมากเหมือนกัน
ตัวนี้ก็มีเทพโพไซดอนมาเกี่ยวอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โพไซดอนส่งวัวขาวปลอดสวยมากๆเลยตัวนี้ มาให้กษัตริย์ไมนอสแห่งครีต
ให้มาทำไมล่ะครับ
เหมือนเป็นสัญญาณว่าเออเทพเจ้ายอมรับในตัวไมนอสนะ สนับสนุนให้เป็นกษัตริย์
แล้วไมนอสก็ควรจะบูชายัญวัวตัวนี้ตอบแทน
ถูกค่ะ แต่ไมนอสเกิดเสียดายเพราะวัวมันสวยมาก ก็เลยเก็บไว้แล้วเอาวัวตัวอื่นไปบูชายัญแทน
อ้าว ผิดสัญญากับเทพซะแล้ว ในตำนานกรีกนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรื่องใหญ่สิคะ โพไซดอนก็โกรธมาก ลงโทษโดยให้ราชินีปาซิฟาอี มเหสีของไมนอสนี่แหละค่ะ ไปเอ่อตกหลุมรักวัวกระทิงตัวนั้น
โห แล้วยังไงต่อครับ
ก็นำไปสู่การกำเนิดของมิโนทอร์ไงคะ อสูรกายครึ่งคนครึ่งวัวในวงกตส่วนเจ้าวัวกระทิงเองก็คลุ้มคลั่งอาละวาดไปทั่วเกาะครีตเลยค่ะ
กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยทีนี้ ใครมาปราบครับเนี่ย
อดก็ต้องเป็นวีรบุรุษสิคะ เฮราคลิสจับมันได้ในภารกิจที่ เจ็ด ของเขา
อ๋อหนึ่งในสิบสองภารกิจ
ใช่ค่ะ แต่พอจับได้แล้วปล่อยไป มันก็หนีไปอาละวาดต่อที่ทุ่งมาราธอนอีก
ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ จนสุดท้ายก็โดนวีรบุรุษอีกคน คือทีซีอุสสังหารลงได้ ร่างของวัวกระทิงตัวนี้ก็เลยถูกนำไปไว้บนฟ้า เป็นกลุ่มดาวราศีพฤษภเตือนใจเรื่องผลของการผิดสัญญาต่อเทพเจ้านั่นแหละค่ะ
จากวัวมาสู่คนคู่แห่งราศีเมถุน เจมินาย
ค่ะ อันนี้ก็คือฝาแฝดดีโอสคูรอย แคสเตอร์กับพอลักซ์นั่นเอง
คู่นี้เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันพี่น้องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ รักกันมากทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมีพ่อคนละคนนะคะ
อ้าวเลยครับ
ค่ะ แคสเตอร์เป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นลูกของกษัตริย์ทินดาเรอุส ส่วนพอลักซ์เป็นอมตะ เพราะเป็นลูกของเทพซูส
อ๋อ แต่ก็โตติดกันตลอดร่วมผจญภัยด้วยกันหลายครั้งเลย
ใช่ค่ะ ทั้งไปช่วยน้องสาวคือเฮเลนตอนโดนลักพาตัว ไปกับเรืออาโก ล่าหมูป่าคาลิโดเนียน คือลุยด้วยกันตลอด
แล้วจุดสำคัญของเรื่องนี้คือตอนที่คัสเตอร์ตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คาสเตอร์ที่เป็นมนุษย์เสียชีวิตในการต่อสู้ พอลักซ์นี่เสียใจมากแบบว่าไม่อยากอยู่คนเดียว ยอมสละความเป็นอมตะของตัวเองเลย เพื่อจะไปอยู่กับพี่ชาย
โห รักกันขนาดนั้นเลย
ซูสเห็นในความรักของทั้งคู่ก็เลยเอ่อประทานพรให้ทั้งสองได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไปบนท้องฟ้าในฐานะกลุ่มดาวราศีเมถุนนี่แหละค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันที่แท้จริง
ซึ้งเลยครับเรื่องนี้ มาถึงราศีที่ สี่ ราศีกรกฎ Cancer สัญลักษณ์คือปู
ค่ะ ปูยักษ์ชื่อคาซินัส
ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับในตำนาน
ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ค่ะ บทบาทหลักๆ คือไปโผล่ในภารกิจที่ สอง ของเฮราคลีสตอนสู้กับไฮดราแห่งเลอนา
ใครส่งมาครับเนี่ย
เทพีเฮราไงค่ะ คนที่ไม่ชอบเฮราคลีสนั่นแหละ ส่งเจ้าปู่คาซินัสมาช่วยไฮดรากะจะให้หนีบให้กวนเฮราคลีส
แล้วได้ผลไหมครับ
เอ่อ ไม่เลยค่ะ ตามตำนานคือเฮราคลีสแค่แบบว่าหงุดหงิด แล้วก็ใช้เท้าเหยียบเปรี้ยงเดียว คาซินัสก็แหลกละเอียดเลย
อ้าว จบง่ายๆเลย
ค่ะ แต่ถึงจะแพ้ง่ายนะคะ เฮราก็ยังให้เกียรติในความพยายามหรือความภักดีต่อพระนางนี่แหละ โดยนำร่างปูไปไว้บนฟ้าเป็นกลุ่มดาวราศีกรกฎ
อย่างน้อยก็เป็นอนุสรณ์ว่าเคยพยายาม
ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ต่อไปราศีสิงห์ลีโอ สิงโตตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
สิงโตแห่งนีเมียนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งศัตรูจากภารกิจของเฮราคลีส
ภารกิจแรกเลยด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ภารกิจแรกเลย สิงโตตัวนี้โหดมากนะคะ ว่ากันว่าหนังเหนียวสุดๆ อาวุธธรรมดาฟันแทงไม่เข้าเลย
แล้วกรงเล็บก็คมมากฉีกเกราะได้สบายๆ
ใช่ค่ะ ใครไปล่าก็ตายหมด กษัตริย์ยูริสเทสส่งเฮราคลีสไป ก็กะให้ไปตายนั่นแหละค่ะ
แล้วเฮราคลิสทำยังไงครับ ในเมื่ออาวุธใช้ไม่ได้
ก็ต้องใช้เอ่อพละกำลังเข้าสู้ค่ะ พอรู้ว่าฟันแทงไม่เข้าก็เลยสู้ด้วยมือเปล่า ล่อเข้าไปในถ้ำแล้วก็เอ่อรัดคอ บีบคอจนตายเลย
โห สมเป็นเฮราคลิสจริง
ส่วนการที่สิงโตตัวนี้ได้ไปอยู่บนฟ้าเนี่ย แหล่งข้อมูลที่เรามีก็บอกว่าเป็นฝีมือเทพีเฮราอีกแล้วค่ะ ให้เกียรติที่พยายามสู้กับเฮราคลีส
ๆ <laughs> เฮรานี่ขยันให้รางวัลศัตรูของเฮราคลิสจังเลยนะครับ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ถัดไปราศีกัน Virgo หญิงสาวพรหมจรรย์ อันนี้หลายคนอาจจะนึกถึงเทพีอาร์เทมิส แต่ตามข้อมูลที่เรามีคือเทพีแอสเทรียใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แอสเทรีย เทพีแห่งความยุติธรรม
ท่านนี้มีเรื่องราวยังไงบ้างครับ
แอสเทรียเนี่ยเป็นเทพีที่เคยอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์เลยนะคะ ในยุคทองนู่นเลย สมัยที่โลกยังสงบสุข คนมีคุณธรรม
อ๋อ ยุคในอุดมคติ
ใช่ค่ะ แต่พอเวลาผ่านไป มนุษย์ก็เริ่มแย่ลง เริ่มโลภ เริ่มรบราฆ่าฟันกัน เทพองค์อื่นๆ ก็ทนไม่ไหวหนีกลับสวรรค์กันหมด
แต่แอสเทรียยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ เป็นเทพองค์สุดท้ายเลยที่ยังอยู่กับมนุษย์ หวังว่าคนจะกลับตัวกลับใจได้
แต่สุดท้ายก็ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ สุดท้ายก็ต้องจากโลกไปเหมือนกัน ซูสก็เลยเอ่อสงสารหรือให้เกียรติก็ไม่ทราบนะคะ นำนางขึ้นไปไว้บนท้องฟ้า เป็นกลุ่มดาวราศีกันนี่แหละค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ความยุติธรรมที่หายไปจากโลก
ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงยุคทองที่มนุษย์เคยมีแต่ทำหายไปเอง ค่อนข้างสะท้อนใจนิดๆนะคะ
จริงครับ ถัดจากเทพีมาสู่สิ่งของหนึ่งเดียวในจักรราศี ราศีตุล ลีบรา คันช่าง
อันนี้น่าสนใจตรงที่ตำนานไม่ค่อยชัดเจนค่ะว่าเป็นคันชั่งของใครกันแน่
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ที่เจอบ่อยสุดก็บอกว่าเป็นคันชั่งของเทพีแอสเตรีย ราศีกันที่อยู่ติดกัน หรืออาจจะเป็นของเทมิสแม่ของนาง ซึ่งก็เป็นเทพีแห่งความยุติธรรมเหมือนกัน
ใช้ช่างความดีความชั่วอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ แต่ก็มีแนวคิดอื่นอีกนะคะ บางตำนานก็บอกว่าเป็นคันชั่งของเทพีไทคี เทพีแห่งโชคลาภ
ช่างโชคชะตาเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ปกติสัญลักษณ์ของไทคีจะเป็นวงล้อมากกว่า ก็เลยเอ่อไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่
สรุปคือไม่ฟันธงว่าเป็นของใคร
ค่ะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความยุติธรรม หรือโชคชะตาที่มันต้องชั่งน้ำหนักกันอยู่เสมอก็ได้ค่ะ
เข้าใจได้ครับ จากความยุติธรรมมาสู่การล้างแค้นบ้าง ราศีพิจิก Scorpions แมงป่องยักษ์
ค่ะ ตัวนี้ชื่อ Scorpius
มีที่มายังไงครับตัวนี้
เป็นลูกของเทพีกาอาค่ะ พระแม่ธรณี แล้วก็ถูกกาอาส่งมาเองเลย เพื่อมาจัดการกับนายพรานคนหนึ่ง
นายพรานโอไรออน
ใช่ค่ะนายพรานโอไรออนผู้หยิ่งทะนง
เขาไปทำอะไรให้กาอาโกรธขนาดนั้นครับ
คือโอไรออนเนี่ยเก่งล่าสัตว์มาก แล้ววันหนึ่งก็แบบว่าโอ้อวดนะคะ ว่าจะล่าสัตว์ทุกตัวบนโลกนี้ให้หมดเลย
โห พูดแบบนี้ก็เหมือนท้าทายกาอาเลยสิครับ ผู้เป็นมารดาของทุกชีวิต
ใช่ค่ะ กาอาก็โกรธมาก เลยส่งสกอร์ปิอุสเนี่ยแหละไปจัดการ
แล้วโอไรออนก็สู้ไม่ได้เลยครับ
สู้ไม่ได้ค่ะ โดนเหล็กในของสกอร์ปิอุสต่อยเข้าก็เสียชีวิตไป
แล้วทั้งคู่ก็ได้ขึ้นไปเป็นดาว
ค่ะ แต่ไปอยู่คนละฟากฟ้าเลยนะคะ แบบว่าพอแมงป่องขึ้น นายพรานก็จะตก เหมือนยังไล่ล่ากันอยู่บนฟ้าตลอดไป
เป็นการจำลองความขัดแย้งไว้เลย
ค่ะ สถานเรื่องชีวิต ความตาย การลงโทษอะไรแบบนี้
เรื่องราวมันเชื่อมโยงกันดีจริง ๆ ครับ มาถึงราศีธนู Sagittarius นักธนู อันนี้ก็มีหลายทฤษฎีอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือไครอน เซนทอร์ผู้ทรงปัญญา อาจารย์ของวีรบุรุษหลายคน
แต่อาจารย์ไครอนเหมือนจะไม่ได้เด่นเรื่องธนูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มักจะถูกโยงกับกลุ่มดาวคนครึ่งม้าเซนทรัสมากกว่า
นั่นน่ะสิคะ ก็เลยมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจกว่าคือโคราตัส
โคโรตัส นี่คือใครครับ
เป็นเซทาค่ะ คือครึ่งคนครึ่งแพะ เป็นลูกของเทพแพน ว่ากันว่าคนนี้แหละเป็นคนคิดค้นคันธนู แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับเหล่ามิวส์เทพธิดาแห่งศิลปะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้เป็นดาวล่ะครับ
เหล่ามิวนี่แหละค่ะ เป็นคนขอให้ซุสนำโคราตัสขึ้นไปเป็นดาวราศีธนู เพื่อเป็นเกียรติแก่ความสามารถ แล้วก็ความเป็นเพื่อนที่ดีของเขา
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ราศีนี้ก็เป็นตัวแทนของนักล่าหรือผู้เชี่ยวชาญด้านธนูนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะสื่อถึงความสมดุลระหว่างสัญชาตญาณสัตว์กับสติปัญญาหรือศิลปะก็ได้นะคะ
ตอนเนื่องกันไป ราศีมังกร แคปริคอร์น สัญลักษณ์คือแพะทะเล
อันนี้ก็ผสมผสานอีกแล้ว แพะครึ่ง ปลาครึ่ง
ตำนานก็หลากหลายอีกเช่นกัน
มีตั้งแต่ว่าเป็นแพะอมาเตียที่เคยให้นมซุสตอนเด็กๆ หรือว่าเป็นเทพแพนเองที่แปลงร่างมา
แล้วทฤษฎีที่ละเอียดที่สุดล่ะครับ
เอจิแพนเนี่ยมีวีรกรรมสำคัญคือช่วยซูสไว้ถึงสองครั้ง
โห ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ครั้งแรกตอนศึกไททโนมาเคีย เอจิแพนใช้เสียงร้องประหลาดๆของตัวเองทำให้พวกไททันตกใจหนีกระเจิงไปเลยค่ะ
โอ้ใช้เสียงเป็นอาวุธ
ค่ะ ส่วนครั้งที่สองตอนที่ไทฟอน อสุรกายร้ายกาจก่อกบฏ แล้วก็แย่งเส้นเอ็นของซูสไป เอจิแพนก็เป็นคนไปแอบเอาเส้นเอ็นกลับคืนมาให้ซูสทำให้ซูสมีพลังกลับมาปราบไทฟอนได้
ถือว่ามีบุญคุณกับซูสมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซูสก็เลยตอบแทนโดยนำเอจิแพนไปไว้บนฟ้า เป็นกลุ่มดาวราศีมังกรนี้แหละค่ะ สัญลักษณ์ของความช่วยเหลือในยามคับขัน ความภักดี แล้วก็ความกล้าหาญ
เดินทางมาถึงราศีที่ สิบเอ็ด แล้วครับ ราศีกุม Aquarius คนแบกหม้อน้ำ
ค่ะ อันนี้ตำนานค่อนข้างชัดเจน ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นแกนีมีด
เจ้าชายรูปงามแห่งทรอย
งามที่สุดในหมู่มนุษย์เลยค่ะว่ากันอย่างนั้น
ความงามก็ไปเตะตาซูสเขาจนได้
ถูกต้องค่ะ ซูสก็เลยส่งนกอินทรีหรือแปลงร่างเป็นนกอินทรีเองนี่แหละ ไปโฉบตัวแกนิมีดจากโลกมายังยอดเขาโอลิมปัสเลย
มาทำอะไรบนโอลิมปัสครับ
ก็มาเป็นคนรักของซูสค่ะ แล้วก็ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติคือ เป็นผู้รินน้ำทิพย์หรือ cupbearer คอยถวายเนกทากับแลมโบรเซียให้เหล่าเทวเทพ
อ๋อ คนรับใช้ส่วนพระองค์เลย
ประมาณนั้นค่ะ ต่อมาซุสก็เลยนำร่างจำลองของแกนีมีดในท่าเทน้ำกับนกอินทรีที่พาเขามาเนี่ยไปไว้บนท้องฟ้า เป็นกลุ่มดาวราศีกุมภา Aquarius กับกลุ่มดาวนกอินทรีอาควิลาที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความงามและการรับใช้เทพเจ้า
ค่ะ
และแล้วก็มาถึงราศีสุดท้าย ราศีมีน ไพซิส สัญลักษณ์คือปลาคู่
ค่ะ สำหรับราศีมีน ตำนานที่เอ่อเกี่ยวข้องกันมากที่สุด จะเป็นตอนที่อสุรกายไทฟอนบุกโอลิมปัสค่ะ
ตอนเดียวกับเรื่องเอจิแพนเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเหล่าเทพแตกกระเจิงต้องแปลงร่างหนีเอาตัวรอดกันใหญ่
แล้วปลาคู่นี้คือใครแปลงร่างมาครับ
เชื่อกันว่าเป็นร่างแปลงของเทพีอโฟรดิที เทพีแห่งความรักความงาม กับโอรสของนางคืออีรอส หรือคิวปิดนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เจพีความงามกับเทพความรัก
ค่ะ ทั้งสององค์กระโดดลงแม่น้ำยูเฟรติส แล้วก็แปลงร่างเป็นปลาเพื่อหนีไทฟอน
ทำไมต้องเป็นปลาคู่ที่ผูกติดกันด้วยล่ะครับ
ว่ากันว่าผูกติดกันไว้จะได้ไม่พลัดหลงกันในน้ำค่ะ บางตำนานก็ว่ามีปลาสองตัวมาช่วย หรืออโฟรดิทีผูกตัวเองกับลูกไว้ด้วยเชือก เรื่องราวนี้ก็เลยถูกนำไปไว้บนฟ้า ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มดาวราศีมีน สัญลักษณ์ของการหลบหนีภัย ความรักของแม่ลูก แล้วก็การได้รับความช่วยเหลือในยามวิกฤต
ในที่สุดก็ครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะครับ โห แต่ละราศีมีเรื่องราวเบื้องหลังที่แบบว่าพีคๆทั้งนั้นเลย เต็มไปด้วยสีสันจากตำนานเทพกรีกจริง
ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่แกะทองคำผู้เสียสละ วัวกระทิงจอมพลัง ฝาแฝดผู้ซื่อสัตย์ ปูผู้ภักดี สิงโตจอมแกร่ง เทพีแห่งความยุติธรรม คันช่างปริศนา แมงป่องนักแค้น นักธนูมากฝีมือ แพะทะเลผู้กล้า คนแบกหม้อน้ำรูปงาม จนถึงปลาคู่แม่ลูก แต่ละเรื่องนี่คือเหมือนบทบันทึกทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ
มันน่าทึ่งไหมครับ ที่เรื่องเล่าอายุหลายพันปีเนี่ย ยังส่งอิทธิพลมาถึงเราในปัจจุบันได้ ผ่านชื่อกลุ่มดาวที่เราเรียกเรียกกันอยู่ทุกวัน
นั่นสิคะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมเรื่องเล่าเหล่านี้มันถึงเอ่อทรงพลังแล้วก็อยู่รอดมาได้นานขนาดนี้
อาจจะเพราะมันเป็นเรื่องสากลหรือเปล่าครับ ความรัก ความกล้า ความแค้น การเสียสละ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มันแตะต้องประเด็นพื้นฐานในชีวิตมนุษย์ ความสัมพันธ์ระหว่างคน เทพเจ้า แล้วก็ธรรมชาติรอบตัว
แล้วการที่เทพเจ้าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปไว้บนฟ้าเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของคนโบราณที่มีต่อจักรวาลไหมครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ อาจจะมองว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ย ไม่ใช่แค่เอ่อกลุ่มดาวเฉยๆ แต่เหมือนเป็นผืนผ้าใบใหญ่ ๆ ที่เล่าเรื่องราวค่ะความเป็นมาของโลก ของเทพของวีรบุรุษ
เหมือนเป็นทั้งแผนที่ทั้งปฏิทิน ทั้งคัมภีร์สอนใจไปในตัว
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เหมือนเชื่อมโยงเรื่องบนโลก เข้ากับระเบียบของจักรวาลที่ใหญ่กว่า
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ให้เราได้กลับไปคิดต่อ หรือบางทีคืนนี้มองดาว อาจจะเห็นเป็นเรื่องราวพวกนี้ก็ได้นะครับ <laughs>
<laughs> อาจจะสนุกขึ้นนะคะ
สำหรับการสำรวจตำนานเบื้องหลังจากราศีในวันนี้ ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ